ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarInsights แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณไม่ควรพลาด หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีความแตกต่างหรูหราและไม่เหมือนใคร Peugeot เจ็ดร้อยเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก อาจจะเป็นรถในฝันของคุณเพราะนี่คือรถอเนกประสงค์สุดพรีเมียมที่ได้รับการพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งรูปลักษณ์ เทคโนโลยีสมรรถนะและการใช้งานจริง Peugeot เจ็ดร้อยเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก มาในแนวคิดใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัย ความล้ำของเทคโนโลยีและการออกแบบที่โดดเด่นแบบฝรั่งเศสอย่างเต็มตัว ตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ทำให้ได้พื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางและเหมาะกับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการความหรูหราแบบรถยุโรปแท้ๆ ไฟหน้าถูกออกแบบใหม่แบบ แอล อี ดี Matrix ทรงเฉียบคมพร้อมไฟ Daylight ที่เป็นเอกลักษณ์ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วเติมเต็มความหรูหราและความสปอร์ตไปพร้อมกัน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราและอบอุ่น เบาะหนังแท้ที่เย็บด้วยมือผสมผสานวัสดุคุณภาพสูงรอบคันหน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ระบบ iCockpit รุ่นล่าสุดทำงานรวดเร็วและลื่นไหล แสดงข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทั้งมาตรวัด ความเร็วแผนที่ระบบนำทางและควบคุมฟังก์ชันของรถได้อย่างง่ายดายผ่านจอสัมผัสกลางขนาด สิบสาม นิ้วระบบเครื่องเสียงจาก Focal ให้เสียงระดับพรีเมียมทั้งห้องโดยสาร รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เบาะนั่งทั้งแถวหน้าและหลังมีฟังก์ชันปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบนวด พื้นที่นั่งด้านหลังจัดวางแบบหรูหราสามารถเอนเบาะได้เกือบเต็มที่เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล หลังคาซันรูฟพาโนรามาที่เปิดได้เต็มบานเติมความรู้สึกโล่งโปร่งให้ผู้โดยสารทุกคน ในด้านขุมพลัง Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก มาพร้อมขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดใหม่ล่าสุดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สามร้อย แรงม้าขับเคลื่อน สี่ ล้อผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบตามความต้องการทั้ง Eco Sport Comfort และโหมดไฟฟ้าล้วนที่วิ่งได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวัน ระบบกันสะเทือนของ Peugeot เจ็ดศูนย์เจ็ด สองศูนย์สองหก ปรับปรุงใหม่ให้ขับได้นุ่มนวลแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม รถตอบสนองการควบคุมได้แม่นยำน้ำหนักพวงมาลัยเหมาะสมทั้งในเมืองและนอกเมือง และยังมีระบบปรับช่วงล่างแบบอัตโนมัติช่วยเพิ่มความนุ่มในถนนขรุขระ และเพิ่มความแข็งแรงในช่วงที่ใช้ความเร็วสูง ด้านความปลอดภัยเปอโยจัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ สามร้อยหกสิบ องศากล้องรอบคันความละเอียดสูงระบบช่วยเปลี่ยนเลนระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบตรวจจับคนเดินถนนในเวลากลางคืนผ่านกล้องอินฟราเรด ทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยทั้งคนขับและผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบฟอกอากาศอัจฉริยะ ระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม ยี่สิบห้า และระบบจำโปรไฟล์ผู้ขับขี่โดยจดจำการตั้งค่าที่นั่ง อุณหภูมิเครื่องเสียงและตำแหน่งกระจกแบบอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้รถ Peugeot เจ็ดร้อยเจ็ด ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ หรือ Over the Air ทำให้รถของคุณมีฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์ ไม่ว่าจะมองในมุมการดีไซน์การตกแต่งเทคโนโลยีหรือสมรรถนะ Peugeot เจ็ดร้อยเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์พรีเมียมอเนกประสงค์ที่ให้ทั้งความหรู ความแรงและเทคโนโลยีสุดล้ำที่สามารถแข่งขันกับรถยุโรปชั้นนำค่ายอื่นได้อย่างสูสี แบรนด์เปอโยกำลังกลับมาอย่างแข็งแกร่งและ เจ็ดร้อยเจ็ด คันนี้คือหลักฐานชัดเจนของความมุ่งมั่นนั้น หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarInsights ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกดีไซน์ทุกเครื่องยนต์และทุกเทคโนโลยีที่ควรรู้ไว้ก่อนตัดสินใจซื้อ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชม